เข็มให้ดูหน่อย ได้ครับ ผมใช้เข็ม 0.35 นะฮะ ผมจะใช้ประมาณ 9 เล่ม ผมจะเรียงให้มันเต็มหน้าเข็มพอดีนะหน้าเข็มผมพอดี 9 เล่มนะ แล้วตั้งโค้งนะ ไม่รู้กล้องเห็นชัดหรือเปล่านะ ตั้งโค้ง เนี่ยตั้งโค้งประมาณนี้ให้ได้ลักษณะหลังเต่าอีกเอาร้อนก็ใช้เอาร้อนได้นะครับเพื่อนๆ แต่ผมชอบใช้เทียนมากกว่า พอเราตั้งเข็มเสร็จแล้วเราก็พัน ด้วยถุงนะ พันแบบล็อกนี้สำหรับผมเอาที่ถนัดนะไม่ได้เก่งอะไรมากขอแนะนำได้ครับเราก็ลนตรงนี้ฮะข้างหลังเต่านี้คือเดินเส้น9เล่มของผมนะผมก็ตั้งยาวประมาณนี้ ครับอยากรู้อะไรสอบถามมาได้ครับ